ปาลินมาแล้วจ้า กดติดตามให้ปาลินหน่อยนะจ้า อ้าวนี่ไงหมาประจำ
เพื่อนปรินมารับแล้ว
แล้วแม่ไม่ค่อยมี
แล้ว
แต่ทำไมมันไม่เหมือนในคลิปอะ
โอ้ยดูนะทุเรียนลูกนี้ใหญ่มาก159 บาทคือคุ้มมาก
หมาตัวที่อยู่ในคลิปมันตัวกระเปียกเดียวเองพอหมาที่เนี่ยมันเลอะเทอะเลย
เสียงดังฟังชัดนะเธอ ปรินหอมไหม ปรินหอมไหม
อะไรหน้าตาคุณยัง
อะไรนะขอบคุณคุณนะ
หอมน่าจะ
ว้าว ได้แล้วทุกคน ใกล้แล้วใกล้แล้ว เขามีน้ำแข็งให้ฟรีด้วยนะ อ่า โอ้ นี่ดูนี่ดูนี่ดูนี่ ดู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 ว้าว
ไม่อยากกินอ่ะ อยากกินอ่ะพ่อ
ว้าว รอสักครู่นะคะคนปอกมือฉมังกำลังปอกอยู่นะครับ นี่จะซื้อทุเรียนไปขายเนี่ยแต่เรา
บอกไม่เป็น
เขาบอกว่าต้องตัดตูดก่อนตัดตูดกับตัดหัวก่อนนะ
ก็ผ่าตรงกลาง
แต่ผ่าตรงกลาง
ไม่เห็นหมาหน้าตาคุณ
มาเจอหน้าตาคุ้นๆนะ
ชอบไม่สักคนอีพอไว้สักคน
ดูดูดูมาแล้วมาแล้วปริน
ว้าวเฮ้ยขอกินหน่อยได้ไหม
ว้าว นี่ทุกคน
ขอกินหน่อย ได้ไหม
เนื้อหนัง
หนูอันนี้ของหนูได้ไหม
เป็นดอก ได้มันจะออกเละๆนะอันเนี้ยเขาบอกว่าต้องกินแบบเละ เป็นยังไงคะ อร่อยไหม
อืม
อร่อยไหมคะ แต่บอก อ้าวอันนี้คือทุเรียนเบญจพรรณ ปรินเม็ดหน่อยเหรอ ไหนขอดูเม็ดหน่อย ทุเรียนปรินกิน นี่เราก็ได้แล้วเหมือนกันขอกินมานะ
ขอเปลือกหน่อย
อร่อยอร่อย
มันเหมือนชะนีไหมพ่อก่อน มันอะไร
มันคือหมอนทอง
เรายังไม่สุกอ่ะ อีกอัน ไม่เสียดายเปลือกมันหนาไปหน่อย
นี่นะดูนะทุกคน
ตรงนั้นมีหมาประจำด้วย
<laughs> มาประจำเหรอ
เพราะว่าเหมือนกัน
เขาจะเอามา3ลูกนะ เขามีขาย3ลูกแต่เราขอแบ่งเขาซื้อมา1ลูก ว้าวดูสิ ลิ้น ใหญ่ นี่ขายปูขายทุกคน ใหญ่มากใหญ่เท่าหน้าเลย มีปูใหญ่เท่าหน้าเลยนะปาลิน ปาลิน ปูทุเรียนใหญ่เท่าหน้าเลย นี่ โอ้ โหพอให้พอให้ เอาใหญ่เล็ก
อันเล็ก
แบ่งที่เป็นไปยังไง ไปได้เห็นไหม
นั่นไงหมาประจำ
ไหน
เห็นไหมหมาประจำอ่ะ เห็นไหมหมาประจำอ่ะ
มีเสียงน้ำตกด้วยนะทุกคน ได้ยินเสียงน้ำตกไหม อยากให้เห็นวิวข้างหลังจังเลย อื้อหือ
นั่นไงหมาประจำ
โอ้ยหมาน่ารักด้วยนะ อื้อหือ น่าจะเอามา2ลูก เสียดาย
พอแล้วตอนนี้เรา
เขามี3ลูก เราขอแบ่งซื้อมา1ลูก
จะไปขอแบ่งกับใคร
ไม่เห็นเด็กอยู่ในนั้นเด็ก
ไม่ขอ ใช่เพื่อนนะ เพื่อนเข้ามาด้วยกัน มันอร่อยนะโลละ50 บาททุกคนเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปจัด รอ CF เลยนะทุกคนเดี๋ยวจะซื้อทุเรียนไปขายที่บางพลี
นั่นไงหมาประจำ
ไหน
เนี่ย
เอาเป๊ปซี่ไหม
ได้นะครับ
อยากกินแบบนี้
โอ้ มันกินไม่ได้กับเป๊ปซี่กินทุเรียนกินเป๊ปซี่ไม่ได้
ทำไมอ่ะ
กินไม่ได้หนูกับเป๊ปซี่
หนูอิ่มแล้วอ่ะอยากเข้าบ้านไปล้างมือแล้ว
โอเคบายทุกคนหน่อย
บ๊ายบาย
ทุเรียนอร่อยเนาะ
กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ